เรื่องนี้ไปดูงานบุญบั้งไฟที่สุดอลังการ
ครับสวัสดีครับผมชื่อไกรฤทธิ์จันทร์ศิริทอง อยู่ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพอำเภอบรบือประกอบอาชีพอิสระครับบุญบั้งไฟอยู่บ้านหนองสิมน้อยบั้งที่จะ ต้องทำด้วยไม้ไผ่
ค่ะ
ไม้ไผ่ยาวไม่เกินห้าสิบเซน
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงงานบั้งไฟที่บอระบือครับเขาเป็นงานบั้งไฟคุณภาพครับที่อื่นบั้งไฟทั้งใหญ่ทั้งยาวบั้งไฟตกไปที่บ้านเรือนคนอื่นได้เดือดร้อนบางทีเดือดร้อนถึงเครื่องบินนู่นเลยครับแต่ที่นี่ครับเขาเป็นบั้งไฟคุณภาพจำกัดความยาวของบั้งไฟไว้ไม่เกินห้าสิบเซนเพราะฉะนั้นบั้งไฟเนี่ยไม่เป็นพิษเป็นภัยและเป็นอันตรายกับใครเลยครับแต่มีความสวยงามสนุกสนานจัดได้ว่าเป็นบั้งไฟคุณภาพระดับประเทศอ้าวดูกันเลยนี่ลูกแรกพุ่งไปแล้วแหมจิ๋วแต่แจ๋วพุ่งไปเหมือนบั้งไฟขนาดใหญ่เลยมาดูลูกนี้บ้างครับนี่มีการเล่นของด้วยโอ้โหสู้ลูกเมื่อกี้ของเด็กๆเขาให้ได้นะครับเนี่ย ไปแล้วครับ ไปแล้วโอ้โหสูงโอ้โหนี่ก็สุดยอดครับสวยงามจริงๆแจ๋วว่ะ ส่วนอันนี้ครับสูงสุดเลยครับโอ้โห แต่เหนือฟ้ายังมีฟ้า นี่มีฝรั่งมาช่วยด้วย โอ้โหไอ้สามลูกเมื่อกี้แค่เด็กๆครับแต่ลูกนี้ครับได้องค์ความรู้จากนาซามานาซาเนี่ยเขายิงจรวดไปดาวไหนต่อดาวไหนมาแล้วแต่แค่บั้งไฟนี่มันจิบจิบครับนี่ดูฝรั่งครับงานนี้คนไทยมีอายครับโอ้โหเขาบอกว่ามีการจุดระเบิดเป็นระยะระยะของคนไทยนี่มีระเบิดลูกเดียวแต่ฝรั่งเขามีระเบิดหลายลูกซ้อนๆกันเพราะฉะนั้นมันจะพุ่งสูงขึ้นไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเอาละครับมาดูกันบั้งไฟจุดระเบิดหลายลูกของฝรั่งจะเป็นยังไงไปดู นั่นมีโชคด้วยมีโชคด้วยเป็นไงอ่ะของไทยมีเปล่าพอโชคเต็มที่แล้วก็ไปเลยลูกลูกลูกแล้วลูกแล้ว ว้ายทำไมมันเป็นอย่างนี้วะโอ้โหเขาให้พุ่งขึ้นฟ้าแต่แกมาพุ่งอะไรอย่างเงี้ย ยัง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 ไม่หยุดด้วยเอาเอาเฮ้ยจะหยุดได้ไงมันมีหลายลูกมันก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้ล่ะครับ ยังยังยังเฮ้ยยังไม่อายอีกหยุดได้แล้วอายเขา ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
อ่ามันขึ้นไป พ้นพ้นห้างเสร็จแล้วมันก็ตกลงมาแล้วก็พุ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปตามแนวนอนทางทางเดิน สาเหตุที่มันไม่ขึ้น เพราะว่าการอัดดินปืนในกระบอกไม้ไผ่ถ้าอัดเบามันก็ไม่ขึ้นเหมือนดังที่ท่านเห็นนะครับ
เห็นอาการแล้วสงสัย สงสัยจะเป็นบั้งไฟติดอ่าง
ขอขอบคุณคุณไกรฤทธิ์จันทร์สิริทองชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเรื่องบั้งไฟติดโชค